ใครเป็นลูกหลานท่านยม อยากขอเรื่องการเงิน การเดินทางและสุขภาพ เชิญทางนี้ และที่นี่ก็คือวัดชัยสิทธาวาสจังหวัดปทุมธานีเป็นวัดที่เสริมบารมี
เป็น
และล้างอาถรรพ์ทุกอย่าง เพราะที่นี่เขามีโบสถ์มหาอุดที่ให้พวกเราไปกราบไหว้ตลอดเวลาแรกเลยไปไหว้พระพุทธทันใจศรีชัยสิทธิ์เพื่อเปิดทางที่จะทำอะไรใหม่ๆแล้วให้เดินเข้าไปในโบสถ์ไปไหว้หลวงพ่อโชคดี
อย่าง เสร็จ
และในโบสถ์เขาให้เขียนชื่อนามสกุล
และ
วันเกิดใส่ไปในเรือแล้วไปถวายหลวงพ่อโชคดีขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี
เพื่อ
แล้วเริ่มชีวิตใหม่ และอย่าลืมหันหลังมาไหว้พระมหาจักรพรรดิด้วยนะ
และ
หลังจากนั้นก็เดินชมบรรยากาศของโบสถ์มหาอุดสีทองอลามสวยมากๆเลย
สี
ต่อไปเราไปขอพรจากท่านยมกัน
ต่อ
เขามีเครื่องสักการะบูชาให้
เขา
ห้าสิบ บาทโดยเจ้าหน้าที่ให้ไปไหว้ที่วิหารเล็กก่อน
โดย
แล้วค่อยเข้าไปไหว้ที่วิหารใหญ่ จะบอกว่าข้างในสวยมากข้างบน
ทั้ง
เสา หรือพื้น สวยสุดๆ โดยข้างในจะมีพานบูชาแล้วแต่กำลังศรัทธาเลยจ้า แล้วเราก็สามารถไปขอพรกับลูกแก้วสีแดงได้ ใช้มือสองข้างจับไปที่ลูกแก้วแล้วขอพรได้เลย
ใช่
และข้างๆมีน้ำมนต์เราสามารถมาพรมหรือดื่มก็ได้นะหลังจากที่ไหว้ท่านยมเสร็จเราก็สามารถไปไหว้ท้าวเวสด้านนอกได้ต่อ
และ หลัง
จะบอกว่าวิจิตรสวยงามมากๆเลยวิหารท่านยม
จะ วิ
ทั้งสวยอลังการ ทุกคนอย่าลืมมากันนะ